ปัญหาที่พบคือแบบว่าแบตเตอรี่หมดขณะเดินทางแบบว่าเราไม่มีตัวกระเป๋าเป้นะคะ
กระเป๋าเราจะ ชาร์จไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ จะชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ และตัวกระแสไฟฟ้าจะไปผ่านที่ตัว solar charger ครับ เพื่อทำให้กระแสไฟฟ้ามีความเสถียรไฟไม่ตกไม่ขาดอย่างเงี้ยครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปพบกับกระเป๋าเป้พลังงานแสงอาทิตย์ มิตรแท้ของนักเดินทาง จากนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีแห่งที่ 2
ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีแห่งที่2ผลิตกระเป๋าเป้พลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นมาค่ะ เหตุผลที่เราผลิตกระเป๋าเป้พลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นมานะคะ ก็คือปัญหาหลักๆที่เราจะพบนะคะ ก็คือแบตเตอรี่หมดขณะเดินทาง ตัวกระเป๋าของเรานะคะ แผงโซลาร์เซลล์นะคะ ที่แบบชาร์จค่ะ เราจะใช้แบบชาร์จตลอดทั้งวันค่ะ จะติดตั้งระบบติดตามกระเป๋าค่ะ จะมีแอปพลิเคชันคือแอป BackMax ค่ะ ในการติดตามกระเป๋าเมื่อเวลาที่เราหลงลืมอะค่ะ
และนอกจากนี้เรายังติดไฟสัญญาณการแจ้งเตือนในเวลากลางคืน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางครับ เพื่อแบบ สำหรับพวกไปตั้งแคมป์อะไรอย่างนี้ก็เหมาะครับ
ถ้าแดดจ้าๆประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในอุณหภูมิแบบเนี้ยก็คือทั้งวันค่ะ ก็จะมีโทรศัพท์มือถือแล้วก็เป็นระบบติดตามกระเป๋า ถ้าหนึ่งเครื่อง 5,000 แอมป์จะชาร์จได้ 6 ครั้งค่ะ เราต้องเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดด้วยค่ะ ภาษา C กับภาษา Java ค่ะ
พัฒนาขึ้นมาจากเอาแผงโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์คือที่นำมาใช้เป็นชนิดของ polycrystalline ที่นำมาใช้ได้ง่ายเพราะว่ามีความยืดหยุ่นและสามารถใส่กระเป๋าเป้เราได้ค่ะ แล้วก็นำหลอดไฟฟ้า LED และหลอดไฟกระพริบมาแจ้งแบบว่าติดแจ้งเตือนไว้ค่ะ
ครับในส่วนของการทำงานของกระเป๋านะครับ กระเป๋าเราจะ ชาร์จไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ จะชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ และตัวกระแสไฟฟ้าจะไปผ่านที่ตัว solar charger ครับ เพื่อทำให้กระแสไฟฟ้ามีความเสถียรไฟไม่ตกไม่ขาดอย่างเงี้ยครับ ครับเมื่อผ่าน solar charger แล้ว ไฟจะไปเก็บอยู่ที่แบตเตอรี่ ซึ่งเราใช้เป็น power bank เพราะว่ามันมีความเหมาะสม กับไอตัว solar charger ครับ ไฟตัวนี้จะเป็นระบบติดตามกระเป๋าจาก GPS ครับ ตัวนี้จะเป็นแผงวงจรครับ แล้วเราจะใช้ไฟเลี้ยงจาก power bank ครับ
ค่ะ เดี๋ยวพวกหนูจะไปพัฒนาค่ะ ต้นทุนอันนี้อยู่ที่ 3,500 บาทค่ะ ก็คือมันจะเป็นมันรวมพวกระบบติดตามด้วยค่ะ
หากท่านผู้ชมคนใดสนใจกระเป๋าเป้พลังงานแสงอาทิตย์ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ ที่วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีแห่งที่ 2 จังหวัดลพบุรีครับ